เกี่ยวธนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวธนะแม่เกี่ยวอย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวชะชะเกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวอย่ามัวชะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เมื่อหมด งานนาเรามาสุขสันต์ร่วมร้องเราร้องร่วมกันสำราญในวันพักผ่อนโอ้แก้วตา นิ่งสมอนละลืมความเหนื่อยอ่อนแม่บังอ่อนเริงรำเกี่ยวธนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวธนะแม่เกี่ยวอย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวชะชะเกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวอย่ามัวชะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ยได้ฟังคำชายน่าอายปราศัยจะทำให้หญิงโศกใจแม่ใครเชื่อคำลวงหลอกพ่อผู้ชายร้อยกลับกลอก ฉันจึงจำต้องบอกช่างยอกย้อนเกินใคร
เกี่ยวธนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวธนะแม่เกี่ยวอย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
เกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวชะชะเกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวอย่ามัวชะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ย
แม่งามคำคมเคยตรมมาหรือพี่หาใจชายที่ลือแสนซื่อใจตรงคงมัน
โอ้ใจฉัน นั้นหวาดหวั่น แม้ว่าเธอรักมันให้รอฉันไปเอ่ย
เกี่ยวธนะแม่เกี่ยวชะชะเกี่ยวธนะแม่เกี่ยวอย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ้ยเกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวชะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชุติน การภักดีค่ะ
ดิฉันนางสาววรพันธ์ทองอ้อม
และดิฉันนางสาวสุภารัตน์ การภักดี
วันนี้นะคะเราจะมาถามคุณยายเรื่องการทำนาในอดีตนะคะ กับคุณยายผลการภักดีค่ะ
คุณยาย สวัสดีค่ะคุณยาย
อ่า
คุณยายคะ
จ้ะ
พวกหนูอยากรู้ว่าการทำนาในอดีตเขาทำกันอย่างไร และมีประเพณีพิธีกรรมอะไรบ้าง
เออ
มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง งั้นเริ่มจากวัสดุอุปกรณ์เลยนะคะว่าเขามีอะไรบ้างค่ะ
ก็ อย่างที่เราพูดเมื่อกี้ไหม
ค่ะ
มีก็มีควายถึงเดือนหกก็ จับควายมาไถนาเอาข้าวไปหว่านแล้วก็ถึงเดือนเจ็ดเดือนแปดก็ดำถอนมัดดำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ไถอีกแล้วก็เอาควายมาคาด แล้วก็เราก็ไถเท่านั้น
อ๋อ
วันนี้ก็ดำไปเถอะ
แล้วสมัยแต่ก่อนนี้เขาใช้เคี้ยวเกี่ยวใช่ไหมคะ
เขียว เวลาถึงหน้าเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวเราก็เอาเคียวเกี่ยว
อ๋อ
แล้วก็มัดมัดก็หาบมาใส่ลาน
อ๋อใส่ลานแล้วเขาทำยังไงให้มันออกมาจากรวง
ทำมันเราก็เอาควายมีควายฝูงไล่วนเลย
อ๋อค่ะ
ควายเหยียบ
อ๋ออ๋อให้ควายเหยียบใช่ไหมคะ
ใช้ควายเหยียบพอนี้ก็มีแขกเราก็เอาแขกช่วยกันส่งฟางเอาไปกองไว้
ค่ะ
กองไว้คราวนี้ก็กวาดเอาเม็ดข้าวมารวมกันแล้วก็มีพลั่วมีโบกมีอะไรก็สาด ลมมาก็
ค่ะ
ให้ทำให้มันไอ้พวกขี้ละอองขี้ละไอออกไป
อ๋อค่ะ
แล้วก็พี่ลาจะเข้ายุงก็มีเกียน
อ๋อมีเกียน
มีเกียนก็ควายเทียมเขาก็มีที่ชุกใส่เกียนแล้วก็ลากมาใส่ยุงเรา
อ๋อคือเอาควายเทียมลาก
เอาควายเทียม
อ๋อ
เกียนมาใส่ยุง
อ๋อค่ะ
แล้วพี่ลา ขึ้นเดือนสามเราก็ ขึ้นเดือนสามขึ้นสามค่ำเราก็มีถั่วมีงาก็ไปเอิญเอาขวัญข้าวที่นามาแล้วก็มาไว้ยุ้งแล้วคราวนี้เราก็สู่ขวัญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกขวัญข้าวเราเข้ายุ้ง แล้วก็มีกระบุงลูกหนึ่งมีกระจาอันหนึ่งก็ไปตักข้าวไว้3 วันก็เอาออกยุ้งได้
อ๋อเขาทำเพื่ออะไรคะที่ว่าตักข้าวได้3 วันค่ะ
เขาว่าอันไอ้พึกไอ้พนันไง พึกไอ้แม่ประสบประสีไง
อ๋อแม่พระแม่โพสพเออค่ะ
แม่ แม่ประสบ
ค่ะ
แม่ประสบแม่ประตี ให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเท่าเท่าเท่าแก่
อืม
ให้อายุอามันขวัญยืน
อ๋อค่ะ
เท่านั้นแล้วก็มีเท่านั้น
อ๋อมันเป็นคือว่าเป็นประเพณีความเชื่อว่าจะได้มี
ความโบราณเราไง
โอเคค่ะหนู
แล้วเวลาเราจะมาเป็นข้าวสารกินนะเขาทำยังไงกันนะ
ข้าวสารแล้วก็มีสีไหมล่ะ
ค่ะ
มีสี ดึงแล้วก็สีแล้วก็วน
อ๋อทำงี้ สมัยแต่ก่อนนะ
แล้วก็ออกข้างๆไหมก็เอาบุงไปรองไว้คราวนี้ก็รองอันนี้ก็เอาไปฝัดไงเอาไปฝัดแล้วก็มาร่อนเอากาก ออกมาเยอะๆให้เป็นข้าวกล้องไงแล้วก็ถึงมาตำ
อ๋อพอมันเป็นข้าวแดงๆแล้วเราก็มาตำอีกใช่ไหมคะ
มาตำเอาลูกบรรทุกตำครกนั้นเอาเหล่งกันตำ
อ๋อ แล้วตอนสมัยแต่ก่อนนี้กินข้าวสีขาวหรือว่ากินข้าวสีแดงๆอะ
ก็กินข้าวก็สีขาวเราเนี่ย
ค่ะ
ธรรมดาเราเนี่ย
อ๋อค่ะ
ก็มีเท่านั้น
ค่ะ